สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวชล คนเขมราฐก็พาพี่น้องเข้ามาป่าคือเก่านะครับเนาะ มาเบิ่งอันนี้กันพี่น้อง เห็ดอีหยังคือมาดอกใหญ่แท้นะครับเนาะ เห็ดผึ้งอีหยัง บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดผึ้งอีหยัง ถ้าผมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับเด้อ นะครับ เพราะว่าบ่ได้สันทัดเรื่องเห็ดปานใดนะครับเนาะ แต่ว่าเป็นคนมักหากินนะครับเนาะ พาไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ดอกบักใหญ่นะพี่น้อง เห็ดผึ้งอีหยังนี่นะครับ แทบสิแนมบ่เห็น เพราะว่าหยัง เพราะว่าสีมันจะคือกันกับใบไม้เลยนะครับเนาะ คือออกดอกเดียวนะครับ เห็ดผึ้งตับเต่าแม่นบ่ครับเนาะ แม่นบ่ครับ ผมจะเก็บไปก่อนนะครับเนาะ ให้แม่บ้านสำรวจมึง หอมอยู่เด้พี่น้อง หอมอยู่นะครับ คือออกดอกเดียวบ่ล่ะ หำ หำ มาเคลียร์มึงดูลูก เคลียร์มึงให้พ่อได้ไหม